เอาเอาเข้าที่ภาวนา พูดถึงเรื่องยา <coughs> ยารักษาโรคทางกายที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้การภาวนานี่ไปรักษาโรคทางใจ รักษาโรคทางใจรักษาโรคทางกายได้สมาธิ รักษาโรคทางกายได้ ด้วยถ้าหากว่าเราอบรมจิตของเราให้เข้าสู่สมาธิได้ เข้าสู่จิตมีพลัง จิตมีพลังจิตมีกำลัง มันก็มีความ ต้านทานได้สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่จิตได้จากนั้นก็มาสร้างภูมิคุ้มกันแผ่กระจายออกมาสู่ร่างกายที่ส่วนที่จิตอาศัยจิตอาศัยกายกายก็อาศัยจิตอาศัยซึ่งกันและกัน หากร่างกาย หากว่าไม่มีร่างกายของเราถ้าหากว่าไม่มีจิตมันก็อยู่ไม่ได้ถ้า จิตต้องอาศัยร่างกายธาตุขันธ์เหมือนกันจึงอยู่ได้ เพราะนั้นมันเป็นปัจจัยอาศัยซึ่งกันและกัน นั่นก็ต้องบำบัดดูแลรักษากัน ด้วยธรรมโอสถนั้นการภาวนา จึงเป็นการเสริมพลังจิตของเราให้เข้มแข็งถ้าจิตมีพลังดีร่างกายธาตุขันธ์มันก็มีกำลังมีกำลังแข็งแรงขึ้นมาได้เพราะนั้นเราต้องฝึกสติของเราการฝึกสติเป็นสิ่งจำเป็นสติให้รู้การภาวนาสติแปลว่าผู้รู้แปลว่าผู้ระลึกได้แปลว่าผู้คิดได้เรียกว่าสติเมื่อเรากำหนดสติของเราไปควบคุมไปอบรมไปสั่งสอนใจของเราด้วยปัญญาด้วยสมาธิด้วยปัญญานั่นแหละ <coughs> จิตของเราก็จะ มีพลังขึ้นมามีความฉลาดรอบรู้สามารถ <coughs> ปราบสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ออกจากใจของตัวเองได้สามารถผ่านอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้มีปัญญาฉลาดขึ้นมาก็รู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นเหตุให้เกิดสุขจิตก็รู้ อันนี้ไม่ได้ฝึกปล่อยให้มันคิดไปเรื่อยๆไม่ได้ภาวนาไม่ได้ตั้งสติเผลอไปยังไงยังไงก็ปล่อยไปเรื่อยปล่อยให้มันไปตามเรื่องที่ผ่านมาคืออดีต ปล่อยให้มันไปตามเรื่องที่ยังไม่มาถึงคืออนาคต มันก็เป็นไปของมันอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็บ่ได้พลังจะเทื่อแล้ว ปล่อยจิตปล่อยใจของเราด้วยไม่มีสติรู้ว่ามันจะไปเจออะไรบ้างแหละเรื่องที่ผ่านมาไปเจออะไรอะไรมันสะสมไว้ภายในใจนั่นมันเอาออกมาให้ดูหมด เรื่องดีก็มีเรื่องไม่ดีก็มีเรื่องสุขก็มีเรื่องทุกข์ก็มีสารพัดสารเพ เรื่องรักก็มีเรื่องชังก็มีก็ปล่อยให้ใจมันปรุงไปตามอำนาจของกิเลสตัณหามันผลักดันมันก็จะปรุงไปตั้งแต่เรื่องรักเรื่องชังเรื่องได้เรื่องเสียอยู่นั่นแต่ว่าส่วนมากมันปรุงตั้งแต่เรื่องได้ปรุงตั้งแต่เรื่องร่ำเรื่องรวย เรื่องมีแต่จะเอาอันนั่นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาอันนี้ก็จะรวยอันนี้ก็จะรวย ได้ นั่นมาจะมีความสุขความสบายได้นี่มาก็จะมีความสุขความสบาย มีความสุขเหรอ เรามีเงินเยอะๆมันจะมีพ้นจากทุกข์เหรออยู่ในได้ เรามันโง่ถูกกิเลสมันมาต้มตุ๋นอยู่ทั้งวันทั้งคืนถูกกิเลสมันมาหลอกกิเลสตัณหาหลอก ได้มาแล้วมันจะพาให้พ้นทุกข์มันไม่พ้นทุกข์หรอกกับสมบัติภายนอก เรามันถูกกิเลสตัณหาหลอกเฉยๆหรอกถ้าเรามาใช้สติสมาธิปัญญาพิจารณาให้ถึงเห็นตามความเป็นจริงของสมบัตินั้นแล้ว มันก็ไม่พาให้พ้นทุกข์ได้มันยังความเดือดร้อนวุ่นวายเพราะสมบัติอันนั้นมันเป็นโทษ อีกเสียด้วยเราไปหลงอยู่ในนั้นโทษของความ หลงในสมบัติโทษหลงในธาตุขันธ์ร่างกายโทษหลงไปตามกิเลสตัณหาความอยากความรักใคร่ชอบใจกำหนัดยินดีอันนั้นมีมันมีโทษมากนะเราอย่าคิดว่ามันไม่มีโทษเราต้องพิจารณาให้เห็นโทษของมันมันจึงจะเกิดความนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายถ้าหากว่ายังไม่เกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย มันก็ยังถ้าไม่เห็นโทษมันก็ไม่เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายโทษของมันเป็นยังไง พาให้เราเป็นทุกข์เพราะแก่อันนี้ก็โทษของความหลงไปตามกิเลสตัณหาราคะความกำหนัดยินดีเหล่านี้แหละอันนี้เป็นโทษหนักเลยนี่โทษเพราะความแก่ชราคำกล้าโทษเพราะเกิดโทษขึ้นแก่เราเพราะพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วย มาลุมเล่าเข้าในธาตุในขันธ์อันนี้อันนี้ก็เนื่องจากโทษเหล่านี้แหละพาให้เราได้รับทุกข์รับโทษอยู่นี่อืมเพราะตัณหาคือความอยากราคะคือความกำหนัดยินดีเรียกว่าราคะตัณหาความโศกเศร้าเสียใจที่ไรลำพันธ์ก็ตามมาที่นี่ความไม่สบายใจก็ตามมา ความทุกข์ขังก็ตามมาอืมนั่นแหละอืมโทษหนักเข้าไปอีกก็คือโทษถึงประหารทุกคนต้องรอเข้า หลักประหารด้วยกันทั้งนั้นอืมมันจะถึงรอคิวเข้าสู่ความตายอืมวันนี้เป็นคิวของผู้นั้นวันนั้นเป็นคิวของผู้นั้นเดือนนั้นปีนั้นคิวของผู้นั้นของเราก็รออยู่เหมือนกันว่าจะถึงวันไหนไม่มีใครทราบอันนี้ก็เป็นโทษโทษหนักโทษอย่างที่ว่ามาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีใครต้องการ ทำไมจึงหลงกับ กิเลสตัณหาราคะความกำหนัดยินดีทำไมจึงมาเออปล่อยให้มันมาครอบงำเรา มากความหลงอันนี้โทษแห่งความหลงนี่แหละมันไปเกิดอยากได้มันก็หลงอ่ะแหละก็มันใจ มันที่มันอยากได้อืมที่มันไปกำหนัดยินดีมันก็หลงมาเลยตัวหลงนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความอยากขึ้นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความกำหนัดยินดีขึ้นมา ความหลงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความโกรธขึ้นมาได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเผา ตัวเองให้เล่าร้อนเป็นทุกข์เพราะหลงนี่แหละนะเราจงมา อบรมใจของเราให้เกิดสติสมาธิปัญญาเพื่อจะมาแก้ความหลงออกจากใจของเราให้มันหมดไป แต่ใจนี่มีความหลงอยู่นี่มีอำนาจเหนือใจอยู่นี่มันจึงได้มาได้รับโทษของความแก่โทษความเจ็บโทษแห่งความตาย โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกพระองค์มาเห็นโทษอันนี้แหละพระพุทธองค์ถึงทรงสละสลัดทิ้งสละราชบัลลังก์สละทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์มีพระพุทธองค์สละทิ้งกระทั่งชีวิตก็ไม่อะไรเสียดายขอให้ได้พ้นไปจากทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายพ้นไปจากโทษเกิดโทษแก่โทษเจ็บโทษตายอันนี้อืม มาเห็นอันนี้เป็นโทษมาเห็นอันนี้เป็นทุกข์เลยสาวไปหาเหตุแห่งโทษเหล่านี้มันมาจากไหน พอมาพิจารณาเข้าไปด้วยสติสมาธิปัญญาก็มาเห็นแจ้งในพระทัยของพระพุทธองค์ว่ามันสาเหตุมันมาจากตัวหลงตัวนี้แหละ เหตุมันก็มาจากเจ้าตัณหานี่แหละ มันมาก่อภพก่อชาติอยู่นี่ สร้างปราสาทราชวังสร้างบ้านสร้างเมือง หลงละเลงอยู่ในอำนาจ หลงทุกสิ่งทุกอย่าง อันหมอหลงนี่ก็ ไม่หลงธรรมดาอาศัยของแก่ว่า ไม่ต้องการแต่ก็ยังไปหลงว่าเรา ไปหลงเอาของที่มันแก่คำคล้าว่าเป็นเราเราก็ต้องแก่ที่เอาไปหลงว่าเป็นเราไปหลงของพยาธิเจ็บไข้ได้ป่วยว่าเป็นเราเราก็แก่เราก็เจ็บไข้ได้ป่วยที่ นี่ใจมันหลงมันเป็นอย่างนั้นใจก็ป่วยไปกับเขาอืมไปหลงเอาของตายว่าเป็นเราเป็นของของเราเหมือนกับตายเลยที่ไปอยู่กับของตายมันก็เป็นทุกข์แล้ว พิจารณาให้มันเห็นตามความเป็นจริงของมัน ความจริงของมันมันก็เป็นอย่างที่ว่ามานี่แหละคือแก่คือเจ็บคือตาย ความไม่ใช่ตัวใช่ตน ยังไม่หลงว่าเป็นเราเป็น ของของเราอยู่หรือ เราต้อง ละเราต้องวางเราต้องถอดถอนออกจากใจของเราใจมันจึงจะเบาใจมันจึงจะสบายแต่ยังไปถืออยู่มันก็หนักมันไปแบกอยู่มันก็หนักยังหลงปล่อยให้มันทับถมอยู่มันก็หนักทับถมเข้าทับถมเข้าอันนั้นก็เอามาถมทับถมอันนี้ก็เอามาทับถม มันก็กระดิกไม่ได้ อันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอานี่จะเอาเข้ามาทับถมใจ มาทับถมตัวของเราเอง จัดเข้า ในผู้ไม่ฉลาดเนี่ยเรียกว่าผู้โง่เนี่ย เราต้องอบรมจิตใจของเราให้ฉลาดนี่ แต่ไปโง่ต่อสิ่งเหล่านี้ทำไม ปล่อยให้มาทับถมทำไมปล่อยให้จิตใจมันมีตกอยู่ใต้อำนาจของความหลงมันก็เอาตั้งแต่เรื่องที่มันหนักมาทับถม กำหนดเข้าไป วาง ออกสลัดออกมันหลงอยู่ตรงไหนมันติดอยู่ตรงไหนมันคล้องตรงไหนมันคาตรงไหนปลดเปลื้องออกไป ทำไมเรามาโง่ให้ปล่อยให้มันมันไปติดไปคล้องไปคาอยู่นั่น ปล่อยให้ความโง่ความหลงมันครอบงำจิตใจมามากต่อมากแล้ว ยังไม่เข็ดไม่หลาบหรือเรายังเห็นว่าเรา อยู่บน <coughs> กองทรัพย์สมบัติหรืออยู่ กองความสุขหรือ ถ้าจิตยังตกอยู่ใต้อำนาจของความหลงอยู่แล้วอย่าสำคัญตัวเองว่าพ้นจากทุกข์กำจัดมันออกไปความหลงเอาสติเอาสมาธิปัญญาเข้าไปชักพอกให้จิตของเรามันสะอาด จิตของเรามันผ่องใส ให้จิตของเราบริสุทธิ์ปราศจากความหลงความมัวเมาปราศจากความไม่รู้อืมปราศจากความหงุดหงิดฟุ้งซ่าน ออกไป อืมปราศจากความอยากตัวนี้ มันไม่มีอะไรเหลืออยู่ในจิตในใจเรา นั่นแหละใจของเราจึงจะเบา พยายามเอาสิ่งที่มันปกปิดจิตใจของเราออกไป พยายามกำหนดเข้าไป มันจะเห็นสิ่งที่ปกปิดจิตใจของเราอยู่นั้นอืมมันจะไปเห็นเออใจ เหมือนกันกับเราเห็นสวิตช์ไฟ พอไปกดสวิตช์มันก็สว่างจ้าเลย พิจารณาดูรูปโหร่างกายอันนี้ตั้งแต่ พื้นเท้าขึ้นมาถึงเกศาแต่เกศาลงไปทางพื้นเท้าตลอดมันรู้ทั่วว่ามีอะไร บ้างเป็นเราเป็นของของเราเราจะมาหลงอะไร คนเกิดมานี่มันกี่ภพกี่ชาติตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายอยู่นี่ผู้ที่เราไปเผานี่ก็หลายศพหลาย คนมาแล้วล้วนแต่เผาอันนี้แหละ อืมเผาดินน้ำลมไฟเผาส่วนของร่างกายนี่แหละ จิตมันอาศัยอยู่นี่มันก็เลยยังไม่ได้เผากันนี่อืมสักวันหนึ่งผู้ที่เขายังอยู่เขาก็จะต้องเผาเรา ก่อนที่จะถูกเผา เราต้องเผาของเราก่อนที่จะให้คนอื่นมาเผา เรามาแยกแยกออกดู เออ ว่าเป็นเรานะเป็นของของเราแล้ว มีใครเอาไปด้วยสักชิ้นหนึ่งคนตายบ่เห็นใครเอาไปได้เอาขา ข้างซ้ายก็เอาไปด้วยไม่ได้ขาข้างขวาก็เอาไปด้วยไม่ได้แขนซ้ายก็เอาไปนำไม่ได้แขนขวาก็เอาไปนำไม่ได้ หัวก็เอาไปด้วยไม่ได้ รูปร่างกลางตัวก็เอาไปด้วยไม่ได้สักส่วนจะเอาตับก็ไปไม่ได้อืมเอาตับเอาปอดเอาใส่เอาพุงเอาไปไม่ได้สักอันเลยเออเมื่อจิตมันออกจากร่างอันนี้แล้ว ร่างอันนี้อาศัยไม่ได้แล้วก็ออกไปออกไปแล้วก็เออมันก็หมดผู้ที่อาศัยอยู่นี่มันก็มีแต่เน่าคนแล้วเน่าเหม็น นะ ของตาย มันก็เหม็นเลยทีนี้อืมเมื่อไปหลงรักให้ชอบใจกำหนัดยินดีทำไมกับของตายของเน่าไปหลงว่าเป็นเราเป็นของของเราหลงเพลิดหลงเพลินหลงสนุกสนานรื่นเริงบันเทิง อยู่กับความแก่ความเจ็บความตาย ได้เรื่องอะไรทำไมอยู่ปล่อยให้จิตใจมัน รื่นเริงบันเทิงอยู่กับความแก่ความเจ็บความตายอย่างนี้ มันจะรื่นเริงไป สักกี่น้ำเดี๋ยวมันก็โศกเศร้าเสียใจคนเลยว่าเป็นทุกข์คนแหละกำหนดเข้าไป ให้ใจของเรามันเบาใจของเราสบายใจของเราสงบ ให้ใจของเรามันเย็นใจของเราเป็นหนึ่ง มันมีอารมณ์มันเดียว จับอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกระลึกพุทโธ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 ไม่ต้องให้มันไปคิดเรื่องอื่นโธ พุทโธพุทโธเข้าไปจิตมันจับอยู่กับเรื่องเดียวเท่านั้นแหละเราเอาสติเอาสมาธิเอาปัญญานี่แหละเขาไปรักษาใจของเรามันจะเป็นยังไงก็ให้ปล่อยมันเป็นไปร่างกายธาตุขันธ์ ขันธ์มันจะแสดงอะไรออกมาก็ให้มันแสดงให้เรารู้ รูปขันธ์ก็คือส่วนของร่างกาย เวทนาขันธ์ก็คือสุขทุกข์สุขเฉยๆมันมีสุขมีทุกข์มีเฉยๆอยู่นี่อยู่ในนี่แหละส่วนที่เราส่วนที่จิตมันอาศัยอยู่นี่ มีความจำได้ ความหลงความลืมความอืมมีอยู่ในนี่มีความนึกคิดปรุงแต่งมันก็มีอยู่ในนี่ความรับรู้รับทราบมันก็มีอยู่ในนี่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเวทนาสุขทุกข์เฉยๆมีส่วนของเวทนาสัญญาคือความจำได้จำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำ สัมผัสต่างๆอืมจำชื่อ โน่นชื่อนี่ จำสถานที่นั่นนี่ จำเรื่องราวที่ผ่านมาก็สัญญาก็สังขารขันธ์ก็ปรุงแต่งอยู่นั่นปรุงของมันอยู่อย่างนั้นแหละ พอวิญญาณขันธ์ก็รับรู้รับทราบมันก็มีอยู่แค่นั้นธรรมะถ้าฝึกจิตให้มันรู้มันก็รู้ธรรมมันก็เป็นอนิจจังความไม่เที่ยงมันก็มีอยู่ในนี้ทุกขังความไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรามันก็มีอยู่ในนี้เป็นทุกข์อนัตตา ถือว่าเป็นเราเป็นของของเราทุกข์ทั้งหมดนี่มันก็เป็นทุกข์แหละ ไปหลงอ่ะถ้าเราไม่หลงปล่อยไว้ตามสภาพความเป็นจริงของมัน เราก็ไม่เป็นทุกข์กับมันมันจะแก่เราก็ไม่เป็นทุกข์กับแก่มันจะเจ็บเราก็ไม่เป็นทุกข์กับเจ็บ มันจะตายเราก็ไม่เป็นทุกข์กับตายมันจะพัดพรากจากไปเราก็ไม่เป็นทุกข์กับมันเราจะไม่โศกเศร้าเสียใจ นี่พอมันพัดพรากจากไปเท่านั้นแหละก็โศกเศร้าเสียใจแล้วเพราะไปหลงว่าเป็นเราเป็นของของเรา หลงว่าเป็นพ่อเราแม่เราหลงว่าเป็นลูกเราผัวเรา เมียเราเป็นว่าเหนือ มาตายห้องให้หากันโศกเศร้าหากันอืมเราเป็นลูกโสว่า ปัญหามันไปเฮ็ดบ่ดีเขามาก็โศกเสียใจหลายอืมเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์ต้องความไปหลงถือว่าเป็นเล่าเป็นของของเรานี่เท่านั้นได้พออยู่จะเป็นทุกข์พอจะโศกเศร้าเสียใจก็เป็นหลงว่าเป็นเล่าเป็นของของเรานี่แหละไปกำหนัดยินดีพอใจ ก็หลง บ่เห็นตามความเป็นจริง ว่ามัน แก่มันเจ็บมันตาย ว่ามันของแก่ของเจ็บของตาย บ่เห็นตามความเป็นจริงมันก็เลยไปกำหนัดยินดีพอใจอยากได้ สิ่งเหล่านี้ก็เลยครอบงำจิตใจปกปิดใจ ใจก็เลยมืดเลยบอดใจก็เลยบ่สว่างใจก็เลยถือกดขี่มันก็หนัก ที่กล่าวมาทั้งหมดนี่เป็นกล่าวให้เห็นโทษ ของความหลง กล่าวให้เห็นโทษของความไม่รู้อวิชชาตัณหาเราต้องเห็นโทษของมันอย่างนั้นทำไมเราไม่ฝึกใจของเราให้เห็นโทษมัน ปล่อยให้เรามัน โง่ได้รับโทษรับทุกข์อยู่ทำไม เราเป็นหัวใจของเราเป็นใจนักปฏิบัติใจนักต่อสู้ มันเกิดทุกข์ขึ้นมาเราจะไปท้อทำไมมันเจ็บมันปวดขึ้นมาเราจะไปท้อทำไม ไม่ต้องถอยสู้ดูความจริงที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วแยก <coughs> จิตของเราออกจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทุกข์นั่นแหละ มันเจ็บมันปวดอยู่ตรงไหน นั่งนานๆให้มันเห็น อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอิริยาบถอย่าเพิ่งไป พลิกอย่าเพิ่งกระดุกกระดิกดูอยู่นั่นก่อน ดูตรงตรงที่มันเจ็บมันปวดนั่นก่อน แล้วเอาจิตถอนออกมาทีนี้จิตวางไว้ เราจะเห็นอุปาทานความไปยึดมั่นถือมั่นตรงมันเจ็บมันปวดนั่นเราจะเห็นความหลง เห็นความหลงของใจ คือมันเป็นหลงว่าความเจ็บความปวดนั้นเป็นเราเป็นของของเรา นั่นแหละจะแก้ความหลงออกจากใจของเราได้ ใจมันจะหาทางปล่อยวาง ด้วย อุบาย ด้วยวิธีของมันเอง มันไม่โง่ให้ทุกข์มันทับถมมันดอกถ้าเราตั้ง สติสมาธิปัญญาอยู่ตลอดเราอย่าเผลอ สติของเราเผลอให้มันไป หลอก ถูกหลอก ว่าเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะตายแล้ว ตายก็ให้มันตายในขณะที่เรามีสติอยู่นี่ เรามีความตั้งใจอยู่นี่ เรามีความรู้คือปัญญาของเราอยู่นี่ ก็ให้มันตาย มันจะได้เห็นอันตาย เราก็จะได้เห็น อะไรมันตายอะไรไม่ตาย เราจะได้เห็นได้นี่ นั่นแหละ ถ้าเรายังไม่เห็นตาย เราก็จะไม่พ้นจากความตาย เราไม่พ้นจากตายมันก็ไม่พ้นจากทุกข์ กำหนดใจของเราให้รู้ใจของเราให้รู้ให้มีพุทโธพุทโธพุทโธ พุทธัสสะหัตสมิทาโสวาพุทโธเมสามิจิตโลพุทโธดุขัสสคาตาจะวิทาตาจะวิทัสเม จิตของเฮา เมื่อเข้าถึงพุทธะมันจึงจะเป็นจิตเป็นจิตอันเกษมจิตรู้จิตพ้นจากทุกข์คุณว่าทุกขัสสะหัสสมิทาโสว่าพ้นจากทุกข์พ้นจากโศกเพราะจิตเป็นผู้รู้ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของ ความหลงจิตพระพุทธเจ้าอย่างนั้นเอง จึงว่าสรรเสริญพระพุทธเจ้าคุณพระพุทธเจ้าคำสรรเสริญอโศกังวิรชังเขมังถ้าจิตพ้นจากทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นในทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันก็บ่มีความโศกอโศกังวิรชังเขมังจิตก็เข้าถึงเข้าถึงจิตอันเกษมได้ อันนี้จิตบ่เข้าถึงความเกษมได้มันก็เพราะว่ามันหนักไปยึดมั่นถือมั่นในทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง ว่าเป็นเราเป็นของของเรา ให้จิตของเรามันเกษมสุขสำราญ อยู่อย่างนั้นแหละทั้งทั้งที่ธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้มัน เป็นทุกข์เราเห็นทุกข์มันอยู่อย่างนั้น ทุกข์มันก็เป็นทุกข์ของมันอยู่อย่างนั้น จิตของเราก็เกษมของเราอยู่นี่ ไม่ไปเสียใจกับทุกข์นั่นมันก็เกษมเท่านั้นตัว บ่ไปโศกเศร้ากับทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนั่น ไม่ไปกังวลกับทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนั่น ไม่ไปรำคาญกับทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนั่นมันเกษมมัน เห็นทุกข์มันเกิดเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละให้จิตมันเกษมอยู่ เป็นสุขอยู่นั่นสิ่งที่มันเป็นทุกข์ก็เห็น พระพุทธเจ้าสอนให้ทุกข์เป็นสิ่งที่ความกำหนดรู้นะ อืม แล้วก็รู้ทุกข์อยู่นั่นแหละทุกข์เป็นทุกข์อยู่นั่น ที่ได้รับทราบทุกข์ที่มันเกิดขึ้นทุกข์เพราะเจ็บเพราะปวดทุกข์เพราะปวดขาปวดแข้งปวดเอวปวดไหล่ แล้วก็จะได้เห็นโทษของความหลง โทษของอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นโทษอย่างนี้แหละนี่ ก็ได้มารับทราบรับรู้กันอยู่นี่ จี้เข้าไปให้มันเห็นโทษมันตัว เอาสติเอาสมาธิปัญญาจี้ใจเข้าให้มันดูให้มันเห็นโทษมันอยู่นั่นจ่อเข้าไปเอากำหนดเข้าไป เดี๋ยวนี้จะไม่ได้อธิบายทำความสงบจากหูจากเสียง มาสัมผัสตั้งแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในธาตุขันธ์ร่างกายของเราอย่างเดียวดู ร่างกายของเราอย่างเดียวดู ร่าง